เอาละครับต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนาย NON Gamer Ch นะครับโอเค ตอนนี้เราก็อยู่กับอ๋อมองไม่เห็นแสงมัน แสงมันยิบจับใจเหลือเกินโอเค โอ้ไม่มาดูหมากัน หมา โอเคไม่ใช่นะครับ วันนี้ผมมีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูครับ นี่ครับ สิ่งที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมดู โอ้มัน มันเหมือนอะไรนะตีหนึ่ง โอเค วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ การเปิด channel ของผมนะครับ ว่าของผม ยังไงดี ต้นกำเนิดของผมมันเป็นยังไงนะครับถ้าครบสามสิบ sub เมื่อไหร่ผมจะบอกทันทีผมจะทำคลิปบอกทันทีทันใดเลยนะครับ อันนี้แท็บเล็ตแล้วเนี่ยมันซูมเข้าซูมออก โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอบายนะครับอย่าลืมนะสามสิบ sub เดี๋ยวผมจะบอกนะครับถ้าสามสิบ sub แล้วบอกผมด้วยนะครับคลิปหมดก็ได้เอ้ยไปละบาย